วิธีใส่ภาพซ้อนใน CapCut ทำยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกัน หรือเป็นภาพ layer อันนี้เป็นโปรเจกต์เก่าที่เราเริ่มทำกันมานะครับ เรามาปูขั้นพื้นฐานกัน ให้เราแตะคำว่าตรงนี้ครับผม มันจะเขียนไว้ว่าภาพซ้อน ให้เราแตะเข้าไป เมื่อเราแตะไปแล้วจะเขียนว่าเพิ่ม overlay ให้เราแตะเข้าไป มันจะเพิ่มทั้งวิดีโอหรือรูปภาพก็ได้ อันนี้เราลองเพิ่มวิดีโอก่อน เราแตะเข้าไปปึ๊บ แล้วก็เพิ่ม อันนี้ฮะ ก็จะเป็นวิดีโอของเรา เราสามารถขยายเล็กใหญ่ได้ เพียงแค่แตะวิดีโอของเราข้างล่าง อันนี้ขยายใหญ่ นี่ขยายเล็ก หรือว่าทำเป็นโลโก้ได้นะครับ เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ แล้วถ้าเราไม่ต้องการเสียงวิดีโอของเรา เรามาแตะวิดีโอ ระดับเสียง เราก็ลด นี่ มันก็จะเป็นแบบนี้เลย เราสามารถปรับขนาดได้ เล็กใหญ่ได้ นี่คือการวิดีโอ รูปภาพเหมือนกันคล้ายๆกัน มาที่ว่า overlay แล้วมาคำว่ารูปภาพ แล้วก็หารูปภาพที่เราต้องการ แล้วก็แตะ แล้วก็เพิ่ม ปึ๊บ เราลบวิดีโอของเรา อันนี้จะเป็นรูปภาพของเรา ขยายขนาดเล็กใหญ่ได้ ปึ๊บ เราอยากให้มันสุดขนาดไหนเราก็แตะ แล้วก็ลากมาสุดเลย พอลากมาสุด แบ่งฉาก ปึ๊บ ลบ นี่ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คือวิดีโอ การเพิ่ม overlay ในรูปภาพหรือวิดีโอ ก็มีประมาณนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามนะครับ สวัสดีครับ